มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวบุญเดือน 3 บ้านหนองฉิมเด้อจ้า วันนี้เป็นงานบุญประจำปีบ้านแม่ปรางนะคะ เขาจัดสวยงามมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ ว่าในงานบุญประจำปีบุญเดือน 3 ปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีกิจกรรมอะไรให้เราไปดูไปร่วมสนุกกันบ้าง นี่คือตักบาตร 108 วันนะคะปีนี้ทำสวยงามมากๆค่ะ ไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองกันนะคะ ทุกคนตามทีโบไปเลยค่ะ เวลาที่เป็นงานบุญนะคะ แม่ปรางก็จะพาลูกๆนะคะปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองทุกๆ ปีเลยนะคะ งานบุญประจำปีนี้นะคะ เป็นงานบุญประจำปีของทางฝั่งภาคอีสานนะคะ ซึ่งจะจัดในช่วงเวลาของเดือน 3 ค่ะทีโบกับราฟาเอลนะคะเขาจะมี FC เป็นของตัวเองนะคะ ทุกคน ซึ่งถ้ามางานบุญแบบนี้นะคะ ก็จะมี FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะลองดูว่าจะมี FC ท่านไหนนะคะ ขอถ่ายรูปกับหนุ่มน้อยบ้างนะคะ หลังจากปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปสอยดาวกันค่ะทุกคน ท่านนี้เป็น FC ของทีโบนะคะอ่ะถ่ายรูปกันหนึ่งกลุ่มค่ะทุกคน ได้ฉลากกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปล้วงไหกันเลยค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าปีเนี้ยทีโบจะได้อะไร ออกมาแล้วค่ะ ผงซักฟอกกับผงชูรสนะคะ ทุกคน ของรางวัลใหญ่ๆเยอะมากค่ะทุกคน แต่ได้ผงชูรสกับผงซักฟอกอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ ว่าตอนเย็นเนี่ยถ้ามาจับเนี่ยที่เราไปจะได้อะไรนะคะแอบมองของรางวัลไปก่อนนะคะ ถัดมาเราก็มาทำบุญร่วมกับทางวัดที่จะจัดให้มีการยกช่อฟ้าในวันสุดท้ายของงานบุญเดือน 3 ปีนี้นะคะ ซึ่งก็คือวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ซึ่งงานยกช่อฟ้าเนี่ยไม่ได้มีจัดทุกปีนะคะ ทุกคนเขาจะจัดเวลาที่เขาจะทำโบสถ์ใหม่เท่านั้นนะคะ ส่วนตอนเย็นจะมีมหรสพตลอดทั้งคืนเลยค่ะอยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานบุญบ้านแม่ปรางนะคะ มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ ทุกคน